ที่จะต้อง กระทู้ถามสด ด้วยวาจากับท่านพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณในฐานะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในเรื่องความเดือดร้อน ของพี่น้องประชาชน กรณี การกัดเซาะชายฝั่ง ผมต้องขอกราบเรียนท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีว่า พื้นที่ที่อยู่ในการกัดเซาะแนวชายฝั่งเป็นพื้นที่ของกรมทรัพยากรธรรมชาติ กรมทรัพยากรชายฝั่ง ซึ่งอยู่ในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งในปัจจุบัน ได้เกิดการปัญหาการกัดเซาะอย่างต่อเนื่อง ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทำมาหากิน พื้นที่ปลูกพืชผลทางการเกษตรหรือบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ผมต้องขอกราบเรียนว่าปัญหาเหล่านี้ ยังไม่ได้รับการแก้ไขและไม่ได้รับการดูแล จาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่ง เป็นหน่วยงานในภาครัฐ ท่านประธานที่เคารพครับ กรณีเนื่องจากการเกิดมรสุมในทุกปี ปรากฏว่าตลอดแนวชายฝั่ง ของอำเภอปากพนังและอำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับผลกระทบจากการกัดเซาะของคลื่นทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อน เสียหายทางทรัพย์สินต่างๆรวมไปถึงบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเป็นประจำทุกปี แต่การแก้ไขปัญหาท่านประธานครับที่ผ่านมาผมได้ หารือในสภาแห่งนี้ไปแล้วจำนวน2 ครั้ง ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข วันนี้จึงจะต้องกระทู้ถามสดกับท่านรัฐมนตรี ก่อนจากนี้ผมได้หารือไปยังกรมโยธาธิการและผังเมือง เพื่อศึกษาออกแบบ ในการ ก่อสร้างเขื่อนการกัด เซาะชายฝั่งให้กับพี่น้องประชาชน แต่เนื่องด้วยความคาบเกี่ยวของพื้นที่ ซึ่ง อยู่ในการดูแลอยู่ในการ ครอบครองของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มันเป็นปัญหาระหว่างรัฐกับรัฐท่านประธานครับ วันนี้ผมจึงต้องกระทู้ถาม ซึ่งปัญหาเหล่านี้ผมจะแบ่ง ออกมาเป็นประเด็นสัก4ประเด็นในพื้นที่ ซึ่งตลอดแนวชายฝั่งของอำเภอปากพนังและอำเภอหัวไทรในอำเภอปากพนังที่อยู่แนวชายฝั่งมี6อำเภอหัวไทร2ตำบล ซึ่งรวมระยะ ทั้งหมด73กิโลเมตร แต่ในช่วงปีงบประมาณ 2559 ถึงพ.ศ. 2565 ได้รับงบประมาณในการก่อสร้างไปแล้ว15โครงการ เป็นระยะทางรวมทั้งสิ้น15กิโลเมตรงบประมาณ 1,300 กว่าล้าน ปัจจุบันท่านประธานครับกรมโยธาธิการและผังเมืองได้ดำเนินการศึกษาออกแบบ เขื่อนป้องกันตลิ่ง ริมทะเลพื้นที่ชายฝั่งในอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเสร็จแล้วจำนวน2พื้นที่ จึงขอความอนุเคราะห์ในการสนับสนุนงบประมาณ ซึ่ง อยู่ในพื้นที่ของตำบลแหลมตะลุมพุก จำนวน 3,884 เมตรและอยู่ในพื้นที่ของตำบลปากพนังฝั่งตะวันออก 4,100 เมตร โดยทั้งสองโครงการได้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของคณะทำงานเพื่อพิจารณากลั่นกรองและขอให้เสนอแนะข้อคิดเห็นโครงการมาตรการระเบียบและหลักเกณฑ์แนวทางปฏิบัติสำหรับการป้องกันและการแก้ไข ในมติที่ประชุมท่านประธานครับเห็นควรให้กรมโยธาธิการและผังเมืองทบทวนโครงการเพื่อเสนอคณะ ทำงานเพื่อพิจารณากลั่นกรองในปีงบประมาณถัดไป เพื่อพิจารณาในการเห็นชอบนำสู่ไปการทำรายงานประเมินผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมเพื่อเสนอสำนักงาน นโยบายและแผน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่อไป พื้นที่ชายฝั่งที่ได้รับผลกระทบอีกพื้นที่หนึ่ง ที่ผมได้ลงพื้นที่ไปพบคือของตำบลขนาบนาค ตั้งแต่คอสะพานบ้านนาโกดถึงแนว หินเขื่อนเดิมมีความยาวประมาณ850 เมตรยังประสบปัญหาการกัดเซาะจากคลื่น น้ำทะเล ที่ผ่านมาก็ได้มีหนังสือจากท้องถิ่นของอำเภอปากพนังไปถึงกรมโยธาธิการและผังเมือง ก็ได้ร่วมกันพิจารณาโครงการได้ร่วมกันทำประชาคมกับพี่น้องประชาชน วันนี้ก็ได้ดำเนินการไปเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องประชาชนตลอดแนวชายฝั่งมีความเห็นด้วยกับกรมโยธาธิการและผังเมือง ในส่วนที่ 4ท่านประธานครับ โครงการป้องกันเขื่อนกัดเซาะริมตลิ่งในสัดส่วนของอำเภอหัวไทร ในส่วนของหมู่ที่ 6 ในตำบลนาสตน วันนี้ก็เกิดการกัดเซาะอยู่ทุกปีในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาท่านประธานครับในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผมลงพื้นที่ ไปด้วยตนเองพร้อมกับผู้นำปกครองท้องถิ่นและผู้นำปกครองท้องที่ ท่านทราบหรือไม่ว่าปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นทุกปีปีนี้เกิดขึ้นไปประมาณ 2-3 ครั้ง ความหวาดผวาของพี่น้องประชาชน ความระแวง ความคิดว่าจะไร้ถิ่นที่อยู่ ความคิดว่าผลอาสิน ความคิดว่าพื้นที่ที่จะอยู่พื้นที่ที่อยู่กันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายตั้งแต่บรรพบุรุษจะสูญหายไปเพราะไร้การดูแล ไร้การ เข้าไปแก้ไขปัญหาจากรัฐ ปัญหาเหล่านี้ท่านประธานที่เคารพครับ ผมต้องขอกราบยืนยันว่า เป็นปัญหาที่ซ้ำซากมาเป็นเวลาระยะเวลาถึง 7-8 ปีแล้วครับท่านประธาน ผมลงไปดูพื้นที่ชายฝั่งตามภาพที่อยู่ในสไลด์ท่านประธานครับ แม้กระทั่งศาลพระภูมิยังบ้านเลยครับ ท่านศาลพระภูมิยังหนีเจ้าของบ้านเลยครับ ที่เป็นสิ่งปกปักรักษาที่เชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ยังต้องบอกลาตามภาพเลยครับท่านประธาน ต้องบอกลาว่าลูกหลานเอ้ย เจ้าที่อยู่ไม่ได้แล้ววันนี้แม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังอยู่ไม่ได้ เรื่องนี้ผมยังต้องถึงมา พูด ให้กับสภาเหล่านี้ในฐานะตัวแทนของพี่น้องประชาชน วันนี้เมื่อคืนผมฝันดีมาก เมื่อจะตั้งกระทู้สดเรื่องปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนฝันดีมากฝันว่าท่านรัฐมนตรีจะมาตอบกระทู้ผมนอนไม่หลับเลยครับท่านประธาน เพราะที่ผ่านมา ก็มีมาบ้างไม่มาบ้างผมถือว่าท่านพัชรวาทวงษ์สุวรรณวันนี้ให้โอกาสกับพี่น้องลุ่มน้ำปากพนังและท่านมาตอบแล้วเนี่ยผมมีความหวังในใจ แล้วกลับไปนอนขวัญต่อว่าท่านจะแก้ปัญหากับผม ผมถือว่าท่านเป็นรัฐมนตรีที่ให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนและให้ความสำคัญกับสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ เราอย่าไปพูดว่าประชุมไม่มาสภาไม่ตอบแต่วันนี้ท่านมาตอบผมแล้วผมรู้สึกยินดี และรู้สึกปลื้มปิติกับชาวบ้านของลุ่มน้ำปากพนัง ผมจะเข้าสู่ประเด็นคำถามที่หนึ่งกับท่านรัฐมนตรี เนื่องจากกรมโยธาธิการและผังเมืองได้เสนอโครงการเขื่อนหินใหญ่ เรียงแก้ไขปัญหากัดเซาะชายฝั่งของตำบลปากพนังฝั่งตะวันออกและตำบลแหลมตำลุมพุกซึ่งเป็นพื้นที่ประสบปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งอย่างรุนแรงและซ้ำซาก โดยเป็นการเสนอโครงการป้องกันชายฝั่ง ต่อเนื่องจากโครงการป้องกันเขื่อนกัดเซาะ ของกรมเจ้าท่ากรมโยธาธิการและผังเมืองที่สร้างเสร็จแล้วก่อนประกาศ EIA และเป็นลักษณะโครงการเดียวกันแต่คณะทำงานกลั่นกรองได้ให้กลับไปทบทวน แล้วกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนให้เป็นรูปธรรมชัดเจน และรวดเร็วอย่างไรครับขอถามคำถามที่หนึ่งครับ
ก่อนที่ท่านรัฐมนตรีจะตอบนะครับ สภาผู้